ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะนั่งรถตู้ไปยังอุทยานแห่งชาติแม่เงา จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทริปนี้ไปกับเปาเปาลูกชายของเพื่อนนะครับ และตอนนี้ก็พร้อมจะเดินทางไปนั่งรถตู้ที่บิ๊กซีสะพานควายแล้วครับ ดีที่เผื่อเวลาไว้ก่อน ทริปนี้เราเลทไปตั้งสองชั่วโมงเลยครับ และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเดินทางไปสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ คนเสื้อสีชมพูคือเจ้าแม่แห่งคนเก่า ซึ่งทำอาหารได้อร่อยมาก และตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติแม่เงาแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมเตรียมเตรียมตัวที่กำลังจะเดินแล้วนะครับ ทริปนี้มีเพื่อนร่วมทริปอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ หลังจากนี้เราต้องเดินทางไปนั่งปิกอัพเพื่อที่จะไปจุดเริ่มต้นที่เดินนะครับ และนี่คือเปาเปาลูกชายเพื่อนนะครับ วันนี้เดินทางค่อนข้างจะง่าย เราจะใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ในการเดินไปปักเต็นท์ณจุดกลางเต็นท์นะครับ เดินทางไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่เราจะเดินเลาะสันเขาไปครับ วิวนี้ก็สวยสุดๆไปเลยครับ แล้วเราก็มาถึงณจุดกลางเต็นท์ของวันแรกแล้วนะครับผม สวยแล้วก็เรียบมากๆเลยครับ เหมือนคนมาตัดหญ้าไว้ให้เราเลย ตรงนี้จะมีเนินเล็กๆ เขาเรียกว่าม่อนกองข้าวนะครับ ให้เราสามารถที่จะดูจุดชมวิวก่อนที่เราจะทานข้าวในคืนนี้ครับ หลังจากพระอาทิตย์ตก ตอนนี้ก็ได้เวลาทานข้าวกันแล้วนะครับ คืนนี้เราก็นอนเร็วหน่อยนะครับผม เพราะว่าเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และได้ตื่นมาชมทะเลหมอกหน้าเต็นท์กันเลยครับ หลังจากชมวิวเราก็มาเติมพลังงานนะครับผม เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เดินเยอะสุดโหดที่สุดนะครับผมใช้เวลาประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้ทั้งวันเราจะเดินเลาะสันเขาเพื่อที่จะไปจุดสูงสุดที่ยอด หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ลงมาเพื่อที่จะไปจุดกลางเต็นท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ทั้งวันการเดินค่อนข้างสบาย เพราะว่าเราเดินใต้ร่มไม้นะครับผม แล้วก็อากาศค่อนข้างเย็น ได้ชมวิวสวยๆตลอดทั้งทางเลยครับ วันนี้ทางส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นทางขึ้นมากกว่าทางลงนะครับ มีแค่ช่วงบ่ายนะครับ ที่จะเป็นทางลงก่อนที่จะไปจุดกลางเต็นท์นะครับ เพื่อนๆในกลุ่มก็น่ารักครับผม ไม่มีใครบ่นกันสักแอะเลยครับ ช่วงที่โหดที่สุดก็คงจะเป็นช่วงที่ขึ้นยอด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งการเดินทางหนักเอามากๆเลย คงเป็นเพราะมีวิวสวยๆให้ชมตลอดทั้งทางนี่เองครับ และแล้วเราก็ถึงจุดยอดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับผม เป็นวิวพาโนรามาสวยๆนี้เลยครับผม หลังจากจุดนี้เราต้องเดินทางไปอีกประมาณสักสองชั่วโมงครึ่ง ถึงจะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับผม ซึ่งทางก็โหดไม่แพ้ <laughs> ที่ผ่านๆมาเลยครับผม และนี่ก็คือวิวตอนเย็นช่วงเย็นๆนะครับผม ก่อนที่เราจะรอทานข้าวในคืนคืนนี้นะครับ หลังจากที่ตอนเย็นผมโดนคุ้นกัด แล้วก็แทบไม่นอนทั้งคืนเลยครับผม เพราะว่าคันมากๆเลยครับผม เราก็ตื่นขึ้นมาครับผม เพื่อที่จะเดินทางเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ และแล้ววันนี้ อุทยานแห่งชาติแม่เงาก็ไม่ทำให้เราผิดหวังกันเลยนะครับผม เพราะว่า เราได้ชมวิวสวยๆตลอดทั้งทางเดินเลยนะครับ และการเดินทางจากจุดกลางเต็นท์เราถึงจุดที่เราจะไปขึ้นรถปิกอัพนะครับผมใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งครับ แล้วเราก็มาถึงจุดที่ปิกอัพรอเราจนได้นะครับผม ซึ่งจุดจุดนี้เนี่ย มีเป๊ปซี่เย็นๆไว้ให้บริการด้วยครับผม โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะครับ พอมาถึงจุดจุดนี้แล้วหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ และหลังจากนี้แล้วเราต้องเดินทางด้วยปิกอัพนะครับประมาณสักสองชั่วโมงครับผม เพื่อที่จะไป ที่อุทยานแห่งชาติแม่เงาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เราจะนั่งรถตู้เข้าสู่กรุงเทพ แล้วก็เดินทางด้วยรถทัวร์กลับมาที่โคราชอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ